กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีพระราชาชื่อว่า พระมหาชนก ผู้ครองเมืองมิถิลาแคว้นวิเทหะแห่งชมพูทวีป พระมหาชนกมีโอรสสองพระองค์ ทรงพระนามว่าชนกถูกใส่ร้ายว่าคิดการกบฏต่อพระเชษฐาจนต้องถูกคุมขัง แต่แล้วในที่สุดพระพลชนกก็หนีออกไปได้ และไปสร้างกองกำลังเพื่อจะเข้ามายึดครองกรุงมิถิลา เพราะถ้าหากไม่ทำ ตนเองอาจเป็นอันตรายในภายภาคหน้า แล้วการยึดครองก็สำเร็จ พระปิตชนกสวรรคตในสนามรบ พระมเหสี
พระเป็นคนดี มีเมตตามหานิยมไผไผก็ชื่นชมมีแต่คนหักใคร ทำแต่ความดีช่วยเหลือหมู่คนที่ยากไร้ พระผู้มีน้ำใจ บอกเลยเคียดไผในแผ่นดิน พระได้เรียนรู้วิชาความรู้ทั้งมวลสง่างามยามแย้มสวนผิวนวลดังทองยองใหญ่เปล่งรัศมีแห่งขัตติยราชาไทยพระเสด็จตั้งใดหมู่คนสนใจคอยชื่นชม ร่างกายแข็งแรงพละกำลังมากมีโอ้พระชนนีก็ทรงปลื้มลูกใจตน ท่านคอยดูแลบอกเคยพระทรงคุณกมลฮักฉันมีมากล้นหลั่งไหลให้ลูกใจคนเดียว พ่อของเจ้า คือกษัตริย์อธิตะชน
ฮะ เขาเป็นลูกกษัตริย์ กษัตริย์คือพ่อของเขา ท่านแม่ เขาเคยได้ยินตี้หมู่พราหมณ์มันเล่าให้ฟัง เรื่องเมืองมิถิลา เขาบ่นึกเลยว่า เรื่องราวอันนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาสองคน ลูกจะต้องอำลา จากไปเพื่อเอาบ้านคืน
ข้ามทะเลกลัวคลื่นพายุร้ายกาจ
แม่จงอย่าได้ห่วงใยลูกใจเข้มแข็งองอาจ คงจะบ่ถึงคาดมั่นใจในดวงชะตา แม่ บ่ต้องกลัวแล้วลูกจะกลับมาสู่อ้อมแขนของแม่ที่ห่วงหาจะกลับมาพร้อมชัยชนะแท้ มอบให้แม่เพื่อเราครอบครอง
จง มันดูแลระวังอันตรายรีบกลับมาหาแม่ยังใจหายกลางทะเลคลื่นลมช่างโหดร้าย
ไปไม่นานแล้วจะ
คืนมา มหามณี จักตายไปบัดเดียวนี้ก็ว่าจะมีชีวิตสืบไป เทวบุตรเทวดาทั้งหลายก็ให้พ้นอันตรายไปบัดเดียวนี้ ว่ายไป จักบ่หูตาฟัง อกสา พยายามเจ้าหันคุณงามประโยชน์ใด
ดูก่อนเทวดา ลองไตร่ตรองถึงปฏิปทาแห่งโลกพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
ความห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ ทรงเพียรที่จะให้มีการพัฒนาความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทรงเพียรให้ก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีในทุกหมู่เหล่าชาวไทย ทรงเพียรที่จะให้มีการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมทั้ง ทรงเพียรที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ชั่วกาลนาน
กับการแสดงละครโรงเล็กเรื่องพระมหาชนกครับระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง สองจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสองสำนักงานพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่ เขตสามนะครับขอเชิญตัวแทนนักแสดงหน่อยครับตัวแทนนักแสดงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เวลาว่างเยอะหนูก็เลยสนใจทางด้านนาฏศิลป์นะคะ ก็จะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปด้วยค่ะ
ครับแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
อยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์คุณครูครับที่ได้บุคลากรพัฒนาเยาวชนเพิ่มแล้วนะครับปรบมือให้ด้วยครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณครูฝึกสอน ครับมีคุณครูตอนนี้อยู่กับเราไหมครับ
อยู่ค่ะ
คุณครูอะไรครับ
คุณครูจารุณีสุทธิสวรรค์
คุณครูจารุณีเรียนเชิญอีกครั้งนะครับคุณครูจารุณีปรบมือให้สุดยอดครูหน่อยครับต้องไม่ใช่สิต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอดครูครับขอเชิญครับคุณครูครับนะสองชุดการแสดงเลยด้านนี้เลยครับคุณครูครับด้านนี้ครับเรียนเชิญรบกวนด้านนี้ครับ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเด็กๆ คือมันคือวิถีชีวิตของเขา เพราะว่าเขาเรียนทุกเย็น เขาเขาเป็นชมรมเป็นชมรมนะคะ เขาก็มาเรียนทุกเย็นแล้วเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามีบทให้เขาแล้วให้เขาต่อยอดว่าภาษาท่าที่เขาเรียนมาความหมายให้ตรงกับบท แล้วเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันนะคะ คือเด็กมีฐานอยู่แล้วไม่ยาก
ครับ
ค่ะ
ครับผมเด็กเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
เพราะคือเรียนทุกวัน
อ๋อ
เขาเขาเรียนวิชานาฏศิลป์ตั้งแต่ป หนึ่งไงคะเราสอนในในหลักสูตรคือเรียนตั้งแต่ป
ครับ
หนึ่ง
ครับ
ก็เรียนตามหลักสูตรไปแต่ว่าในในในช่วงตอนเย็นที่เป็นชมรมเนี่ยเราจะให้เขาพัฒนาต่อยอดฝีมือที่อาจจะพูดพูดง่ายๆก็คือทำให้เป็นระดับมืออาชีพมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มที่สนใจพิเศษ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่แสดงเป็นนางฟ้าใช่ไหมครับหรือเปล่าคนไหนแสดงเป็นนางฟ้า
นางฟ้า
อยากเล่นเป็นอะไร
ก็ถ้าถ้าเล่นเป็นพราหมณ์ก็ยังดีค่ะ บทอื่นนี่ให้น้องๆเขาเล่นก็แล้วกันค่ะ
นี่อยู่ปไหนครับ
อยู่ป หก ค่ะ
ปหกนะครับจะขึ้นมหนึ่งหรือว่าจะขึ้นปหก จะขึ้นมหนึ่งปหกจะขึ้นมเอ่อไหนฮะตัวแสดงพระราชาพระราชาอยู่ไหนเอ่ยครับพระมหาชนกอยู่ไหนครับพระมหาชนก ไหนฮะ ไหนนี่นี่พระมหาชนกอ้าว แปลงกายซะแล้วนะครับ ได้รับบทตัวละครเอกรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจ ก็เป็นอะไรก็ได้ค่ะ
เป็นอะไรก็ดีขอให้แสดงนี่คือเด็กที่มีใจรักในการแสดงและสุดยอดเด็กนักเรียนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณไม่ได้